มาเด้อครับผม ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับในช่องมนบ่าวอิสานพากินครับพี่น้องจากบ่ได้พ้อกัน 3-4 มื้อครับพี่น้อง อยากน้ำเวียกน้ำงานพี่น้องมา นี่เว้าอะไรเว้าบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องพาพี่น้องมากินนี่เลย ตำลาวบ้านเฮาแล้วก็กินกับ กุ้งเผาพี่น้องมาเด้อแซ่บๆนัวๆนำกันครับผม พี่น้องว่าโอ้จักสิฟ้าวเอาไปใส่ <laughs> มาเด้อครับผม
ถ่าย2-3มื้อทั้งเล่นลิ้นพันกันค่ะ
ไข่เต็มท้องเลย จวดครับพี่น้อง ใส่กับปลาร้า ปลาแดกบ้านเฮา ข้าวเหนียวจ้ำมึงได้เนาะ ชัดบ่
เบิ่งอายุ
ถึงแย่ง นี่พี่น้อง งามครับขาวจนพูนเลย
หมายถึงคอยละ
<laughs> บ่กุ้ง เตะเขาแต่กลัวเจ้าของเลยเหรอ โอ้ยถ่ายคลิปหลายมื้อขึ้นฮอด พี่น้องครับ เต็มท้องเลย เต็มหัวกับว่าเต็มท้องแล้วบ้าง หิววะหรือจังได
ตอนปลาแดกได้บ่
อืม อืม
อยากข้าวเหนียวเลยป่ะ
อืมบ่มีข้าวเหนียวยังวะ ตัวนี้จังได๋คือคัก ผักชีใบเลื่อยนี่ ทางบ้านเอิ้น
แต่เขาซี่ไปเรื่อยเอิ้นหอมป้อม
เออหอมป้อมนะ <laughs> โอ้ย หนักแล้ว ข่อยหนักแล้ว
บอกที่ตั้งแต่ต้นคลิปอยากถ่ายคลิป
สิผิดไปอีกหลายหลายช็อตอยู่เนี่ย บ่ได้ถ่ายหลายมื้อตื่นกล้องบ่ คุยเถอะครับปลาแดก สังเกตเบิ่งตัวใดมีไข่ตัวมันสิจ่อยๆไหมตัวใดเออ
คือใครอยู่ท้องมันเหรอ
เออไข่อยู่ท้องมัน
มันกัดมันอาหารเพื่อลูกมัน
อืม ถ้าตัวบ่มีสิอ้วน
แต่เจ้าก็ไปกิน
ว่าให้ข้อยรู้สึกผิดเนาะเจ้าเนาะ ตัวที่สามแล้วปลาแดกก็ได้ <laughs> มันนานสิตำแต่ปลาแดกกินได้ไหม แซ่บหลาย
เหียงปิดปาก
เอาออกเห็นจ้ะ เห็นบ่ เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกันครับผม ว่ามื้อวานหรือมื้อใดเฒ่าฝนตกมื้อวานเลยเนาะ
บ่ทุกคน
เออโอ้มื้อเช้าแหม มื้อเช้าฝนตกแหม
เหรอข้อยก็ว่ามันคือมืดว่ะ
เออ อากาศดีคักไหมบ่อยากตื่นเลยพี่น้อง
ตกจักโมง
จักโมงแล้ว น่าสิใกล้สิแจ้งแล้วคือ มันออกไปมันจึงถนนเปียก
ถนนเปียกเหรอ อืมเป็นยังมืด
อากาศหนาว ฝนตกจังซี้โควิดมาคักนะ
เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม
ทำบุญเห็นไหมเห็นไหมเห็นอยู่เถอะ <coughs> ว่า
ตอบด้วยค่ะ
ข้าหยำอยู่เนาะ เอื้อนอยู่
เออก็ว่าเออบ่
บ่ได้เลย ข้าหยำ น้องพี่น้อง ไขมันเต็มหัวจังซี่ล่ะแซ่บ พี่น้อง
ว่าจะว่าไป
ไข่มันต้องอยู่ในท้องนะจังซี่ กินมันกุ้งแล้วขึ้นฮอดกุ้งเมื่อคืนเนาะ
คิดฮอดลูกเลย
เออ มันหน่อยไปหน่อยมื้อตัวเมื่อคืน ทุลักทุเลนะเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> กระเด็นใส่ตาเจ้าของมือเลยเนาะ จุ่มน้ำส้มตำลงไป กรึบๆดีพี่น้องเลย ส้มตำกับเบิดเพราะส้มตำได้ป่ะเนี่ย เสร็จมือก่อน เบิดบัดนี้ตัวสุดท้ายพี่น้อง ส้มตำก็เบิด <laughs> ติดน้ำปลาน้ำข้างเลยพี่น้อง เอา เบิร์ดละบัดนี้ เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมก็มากิน ตำลาวเนาะตำลาวแล้วก็กินกับ กุ้งเผา พาพี่น้องมากิน ตำ พ้อกันยามใดก็ตำเด้ แซ่บๆนัวๆนำกันครับพี่น้อง การกินอาจสุบ่สุภาพแน่เด้อพี่น้องเด้อเสียงจุบเสียงแจ๊บ <laughs> แกเพื่อสิได้กินแต่ละตัวติ สำหรับมื้อนี้ได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับผม